นี่ อ๋อเจอจอนนี่ ไม่จนนี่ แต่ปักบอก คนลางชื่ออะไร มิสเตอร์เท่ง ผมบังโคลนหนุ่ย ซอยมึงใจเตอแล้วล่ะ
ใน วัดพระกลิ่มไปต่างไหนอ่ะนี่
ยังลงอยู่เลยล่วงนู้
บ้านเดินปนซอยเจ็ดแล้วเจน
ไปน้อย แล้ว อยู่อีไปไหน ผมตามมาอยู่เนี่ย อีไปไหน ไม่แรงยันตึงก็เลย ยันตึง ร่างมันตบปลัดเลย นี่ตะรังตบเราปลัดประจ้างกรีดว่าเปล่านะ ยากินหนัง ไอ้ตะลุ่นลงนอนเลยไม่ยักหลังปิงเหรอ อยู่ ที่ไปไหน ฮะ ไปไหนอยู่ไอจะไป จองลุง จองลุงไปจังไหน ไปไหนก็จองลุง ตองลุง yes อ๋อ ไปทำไมไป yes yes ใครแล้วปลื้อโรล่ะ อ๋อไปต้องลุง yes อ๋อเดี๋ยวผมแนกให้ หลุนแนกให้ปลื้อ เนี่ยออกจากนี้เข้าโคกมอง มาน้ำน้อย ไปน้อยอย่าง ออกคนนี้โบรังจำหลวง เข้ามาแยก กยอ เข้าสิงหนคร นะมันแก้ถึงแล้ว กราตัดมักออกควนเนียงรัตภูมิ ควนลัง แก้ถึงแล้ว ข้าไปทางควนลังและสนามบินนะมาออกนี่แค่นี้ สะเดา ไปน้อยก็ สะเดาแล้วเลี้ยวซ้ายขี่ตรงมาเลย ขึ้นคลองว่า แล้วก็ตุ้งลุง โอ้ทางแค่แน่ให้ไกลเย็ดแม่เย็ดแม่ห่อรังดาแล้วเพื่อน
อย่าลืม ตำมันมาไม่เตะลูกเออไม่ใจว่าบาโยแม่ไม่ใจขี้ครานแต่ยังจนเพราะเลยแต่เราไม่มีวาสนาบุญเรามันน้อยลูกเออแม่ทำมาทุกอย่างแล้ว ไม่ว่าจะเป็นหนุ่มห้อยจ้อยหมดแดงแย่งรังต่อจ้อแม่กาห้าหูบองกรองหูเฮาเมาน้องปลาควรอย่าล้มชอบแม่งูตู้โจกหลังถ้าแม่เพื่อชอบว่าหน้าห้าหูบองกรองหูเฮ แม่มาลูกนะคนอย่าหรอก
แม่แม่แม่ เอาสาววันนี้จะร้องมงคลสมรสร้องเพลงคู่กันหน่อยเอาคาเบาหน่อยน้องคาเบา พร้อมเป็นสุภาพปลุดนะครับไอ้ไรปลุด
ฉันเป็นสุภาพปัตรีค่ะ
เจิมเล็กกินนี่เจิมเล็ก พร้อมไม่กินเหล้าไม่สูบยานะ
ฉันก็ไม่เยี่ยวไม่ขี้ไม่ตด
ผมพุ่งขึ้นใต้โอ่ง ป่านนั้น นะ
ค่ะ
พี่รักเธอคนเดียวว่าเหนียวนำพึ่ง
ฉันก็รักพี่จับจึงนำพึ่งว่าเหนียว
จะรักกันกลมเกลียวว่าเหนียวนำพึ่ง
รักไว้เป็นที่พึ่งนำพึ่งว่าเหนียว
กูยืมเมียมึงแล้วว่าสักเดียว ชอยพาไปเหี่ยวใส่รังพึ่ง คำได้กวักเป็ดโลกคลึงเงินดับพึ่งว่าเดียว ร้อยมาวันบอกว่า ต่อไปนี้เป็นแควนกันเลยนะจ๊ะ
ค่ะ
น้อง
ใจยะคะ
น้องเกิดวันไรปีไรเดือนไร
จะดูดวงให้
จ้า น้องเกิดปีไร
น้องเกิดปีมาเมีย
พี่เกิดปีหมาพัว
อ๋อ
กูเกิดปีมาแรงนั่น นะ
แต่จ้า
ครับ น้องเกิดวันไรไม่ทราบ
น้องเกิดวันอังคาร
พี่เกิดวันศุกร์ เขาว่าศุกร์ปากว่านการรับเอา กูเกิดวันเสาร์เป้าเป้าวันศุกร์ คำได้นอนกุกเลยบ่วันเสาร์ นะ
ค่ะ
ต่อไปพี่เป็นเจ้าบ่าว
น้องเป็นเจ้าสาว
กูเป็นเจ้าเปลว เพื่อแหละเปรตนู่น มึงเป็นใครวะ แข่งมาจากไหนอะมึงอะ ไอ้สัตว์ รู้จักเด็กดินแดงน้อยไปแล้วเฮียแม่ง แต่กูเตะตับแตกเลยมึงอะ เก่งมาจากไหนวะ น่าส้นตีนมึงเนี่ย จะตายโหงเลย เป็นใครวะมึงอะเอาไงวะ ด่าเคยลง ด่าเพื่อกันละ นั่งกูกำได้โลกันไปเด็ด ได้ตายองมังนั่น ใครละมึงเลย จัดตายโหงกับกูลองเล่นะจัดกูนจัดเรียนแล้ว มันจะจัดลูกจมโบ ลองเล่ตา ตายโหงเปรตเปรตกามาดิญาตากูนะกูมาตาเดี๋ยวมาตีญาตามาได้ ตับเรน้อย เราไม่ได้น้อยบ้านได้เต่าเดินเต่าเชี่ย
รักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไทย
ก็มียางเป็นรูเราเป็นรอยไหลเห็นไหม เห็นไหมได้ตัดเร็วยางเออที่ได้ตัดเร็วยาง คนดวงไม่ดีมึงว่าปล่อยยางที่ได้เบิกหน้ามึงเลย ช่วยแกตาย นี่เออ ให้เปียกร้องได้เพลงเพลงอ๋อกูชอบจริงกูเล่ทุกวัน ในโทรทัศน์ จอกต้องคนไปตุ้ยจองน้อยจองแต่ว่าไม่ไกลเลยไม่ร้อยสบายดีอ๋อ ให้ตันกูไม่ ไม่ไกลเลยอ่าดังอีตาย ยังเป็นดังอีตาย จะใบเตยจ้ายาจันจะเบอร์อู้ กูเวลาตัดยางเมียให้จ้ายาตู้จะเบอร์อิน ต้อยหลับหมีเลย ดังนะเออเพลงไรเดียวก็เปียกเพลงใบเตยแต่มึงร้องอยู่วันก่อน เพลงไรกัน
มันแน่นอก จึงยกออกโปรดจำเอาไว้แช่งไวๆเดี๋ยวใครถลอก
บาทหลวงเกลียดอีปี้นี่แหละกูรำคาญ
พี่ไปเกลียดเมียทำไมอะคะ
นี่เพิ่งรับจากอีท่านเหยียดแม่ลูกอที่ตายพวกอที่ตายแล้วเจอท่าน ว่าแม่ลุงพ้นเหยียดแม่กูจัดตาย
บ้าแล้วมึงหน้าเหลืองแล้ว
ไม่เรื่องเลย เราอยู่บ้านนกลมกูคั่วกินร่องคั่วแล้วไปหนังใต้รู้ก็ลุงพ้นเหลี่ยมลูก คนกับบากันในจะไม่ดี เดี๋ยวกวนกวน บาบาไป มามาไปเจ้าแรง แต่ตั้งแต่นี้มึงแรกก็เข้ากล้าวแต่ละวันออกนุ่งจองมาเล่นตีเวียนกูกลายเป็นตัวตัดลุงพ้นนะแล้ว กูไม่แก่เปิดแล้วน้องจุมปูตายไปเกิดไม่แล้ววันนี้ยังจะเริ่มไม่จะตีไม่ไหวได้ต่อยเลยนี่มาไม่นี่มาใจเราเดี๋ยวบ้าเป็นปักปัก มึงไม่ได้บินบรรลุฤทธิ์ด้วยมาบอกละ ไปช่วยเหลือคนต่างประเทศใครจะตุกจะจนใครเจ็บใครใกล้ครอบครัวให้ลำบากแจ้งทุลีหลุงโหลดเจ็บใกล้ไปสร้างมานั้น อ่าเนี่ยคือคนที่สร้างความดีโดยแท้จริงแต่ว่าหนักข้าวมากพอไปออกมัน ลุงพ้นนู้ก็ป้าไปโฆษณามึงป้าไปร้องเพลงมึง
หน่วยทำเชียงเคยใครจริงเคยจะเคยเตือน เชียงกา กากากากบ คุง ไอ้อันนี้โปงทำนะ ให้ลุงตังทำ ใครนะลุงตังพัวจริงก็อยากตังพระ ทำใจแรงได้ปะเปลี่ยนถัง ปะมาหน้าหน่อย ขวบ เตี๋ยวปะเตี๋ยวกันร้อยนะ ขนาดกินข้าวนี่ปะหำปะหำอาบน้ำปะตูมปะตูมคืนนั้นนี่ได้กลางดึก เบิดเบิดดึกดึก ไม่รู้ทำไม่ได้เดินหน่วยจะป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 ะ แค่ย่นมากอ๋อ เออเวนปะปะปะ เจียงกาทำได้เจียงก้อยทำได้มู่ทำได้ทำมู่เฮ้ เฮ้ เฮ้ มู่เลยมู่ตุกา เฮ้ อันมู่ตุกาเออ อะไรอันมู่ยาเก้า มู่เลยมู่ถอด ไม่รู้ได้หมดตัวได้เลยอะไรมู่บานละลาน อันกองตันตักทิ้นเลย ตันตักทิ้นอันนี้ตันนายก เฮได้มู่บานละลาน ดูกูคิดแค่ได้ดูแต่ว่าวันก่อนป้าเบี้ยไปออกรอยบ่โดด ไอ้ร้อยโรคละจำที่บาท ตามกัวเป็นไรลุงกัว กัวเป็นวัดจำทิพ กัดมุกไม้กัวกัด กี่รู้อ่ะกัวจ้องรู้หกสิบ เฮ้ยไม่กัวเอ้ยจำทิพ เวลาเอ้ยอู้อือไม่กัวอือกี่วัวกัวจ้องอู้หกสิบ จำไม่กัวจำ จำทิพ เวลาจำตาแหว่งแหว่งไม่กัวแหว่งแหว่ง
น้องเมียเออ แล้วไปได้ก็มันใจน้องเมียขันมันน้องล่ะหลวง บ้านเราคุยเราให้มึงกวางบ้านเรามีอาชีพเลี้ยงหมู เลี้ยงหมูเออกวนต้องลงเก็บผักบุ้งให้หมูทุกวันทุกวันไอ้น้องเมียก็ช่วยเก็บการจึงกวนนะเดินมือนึงเด็ดผักมือนึงตื้อก้อย ซอยปริงมากเลย โอ้อีกมือหนึ่งตื้อก้อยมือหนึ่งเก็บผักบุ้งเออวันนั้นไม่เคยกูเล่นเล่นเล่นกว่าน้องจะจะจะตื้อตื้อก้อยยายกันปริงให้ผิดช่วงที่ดี ไอ้น้องเมียกูกำปลังจริงปลังเล่นมันตื้อจริงดู มันว่าจะปลื้อนี่ข้องกูใจผีเศร้าน้องนี่วะ ตื้อเหลี่ยมตื้อเหลี่ยมแล้วมาใจตื้อเปล่าเข้าข้างกันแล้ว เข้าข้างกันเออจึงไอ้ปะนั้นโยปลือได้อะ อันนี้ไอ้เตอร์กับปกปาจี้กำหลอกเลย อันนี้ทีนี้โยใจใกล้กลัวก็ปอเตะตำปลื้ออันนี้น้องเมียมันเล่งกันไอ้จริงรู้ไหม เล่งกันเออหัวปลัดแตกตั้งน้องนำ มันว่าเพื่อมันว่าพี่ นี่ตามูตาเราหลูพอใหญ่ได้มันเคยตึนนี่ไม่จะปักเก็บฟักนี่จังหวะอันเนอ
ยืนอันมันกินพนันกินพนันน้องเมียกูก็แจกจ่ายใบ พี่น้องอะไรก็ผมมีเป็นด้า ก็เชื่อมเชื่อม ให้นุ่มจวงจวง ไม่น้องเมียกูมันเชื่อมเชื่อมไม่เป็นจวงนี่ ตกจวงนี่ที่มันเชื่อมเชื่อมมัน รู้จักกันมีเป็นได้รู้จัก แม่มันเจอเพื่อก็ติก็ไปเล่กันหมินตุ้ย ลินอุ้ยเออพี่ได้รู้จักด้วยครับ แปลกเป้ ลำบากลำบากฮะแต่ถึงเมียว่างนี้ไปนั่นแล้วใครโยไปนั้นแจกใจแรงกับกูหันเนอแจกใจแรงกันมัวไตได้กับน้องเมียได้กับน้องเมีย เหตุผลเลยแกมึงได้กับน้องเมียอ๋อไม่กูหลายมึงกวางกูตั้งแต่ว่าวงเอกใจก็